ท่านแขกคนนี้แปลกจังเลยนะขอรับ
เอ้ย
นี่
เอ้ย จะเอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลอะหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไมถึงได้ทำแบบนี้ฮะ
นี่ เสียมารยาทจริงๆนะขอรับ
ฮะอ๋อรถคันนี้
ใช่คันเมื่อกี้แน่ขอรับ
เชิญนั่งเลยนะครับ
แหมขอบคุณมากครับแหม ไม่ได้เจอมิซิบะคงตั้ง20 ปีแล้วนั่นเนี่ยแหมคิดถึงจังเลย
โอ้20 ปีแล้วเหรอครับเนี่ยว่าแต่คุณคือ
แหมจำไม่ได้หรือยังไงก็เราสองคนซี้กันอยู่ตอนชั้นประถมยังไงแล้ว
โอ้คาโต้คุงนี่เอง
เปล่าแหม ไม่ใช่สักหน่อยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่เหรองั้นก็
อ๋อฉันยามาโมโต้ไงเรา
ยามาโมโต้คุงเหรอ
ดูปากนี่ดูปาก
เลยนี่ว่าแต่ค้าขายอะไรเหรอ
ก็เปิดร้านขายตู้เซฟอะว่าแต่ตู้เซฟบ้านนายเราเป็นยังไงมั่งอะ
แหมตู้เซฟอะไรกัน
ออกจะรวยสักขนาดนี้
โอ้นี่แม่ฝากเรื่องอาหารด้วยกันนะ
ได้ค่ะ
ว้าว ได้ที่
แม่ฮะข้าวพวกผมยังไม่เสร็จอีกเหรอฮะ
รออีกแป๊บเดียวนะลูกเดี๋ยวแขกกลับแล้วแม่จะรีบทำให้กินนะจ๊ะ รอเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยแต่คนนั้นน่ะทำฉันเลอะแล้วยังจะไปเลี้ยงข้าวเขาอีกด้วยอะนี่ฮะโทริคุงไม่มีวิธีให้เขากลับเร็วๆเลยเหรอฮะ
จัดการเองงั้นเหรอ
จะไหวเหรอชิชิมารุ
ไม่ไหวบัก
ตัวอะไร
ว่าไงชิชิมารุ
เอาคือเอา กับแก้มใหญ่ โอ้ย
ทำไมถึงทำแบบนี้ชิชิมารุ
แหมไม่เป็นไรหรอกครับคุณนายกินอิ่มแล้วดื่มสักหน่อยไหมล่ะนี่ ใช่ ถ้าจะพันดีนะครับเนี่ย
มาจากอิงะนะครับ
โอ้ยอิงะเมืองนินจานี่ครับสงสัยจะแพงน่าดู
โอ้ยไม่ใช่เรื่องราคาราคาก็เป็นสมบัติบ้านเราตีค่าราคาไม่ได้หรอกนะคะแต่ว่ากินเยอะก็เล่นเอาแย่เหมือนกันนะคะ
ถ้าทางตะกละเนี่ย
อ้าวชิชิมารุไปทำอะไรมาเนี่ย
คงคิดว่าถ้ากินอาหารหมดแล้วแขกจะกลับนะขอรับคิดแบบหมา
โอ้ย
นี่คือ
อ๋อ สงสัยจะเป็นภรรยาเขาละมั้งโอ้ยหน้าตาน่ากลัวชะมัด
ท่านเคนอิจิผมไม่ทางให้เขากลับบ้านแล้วขอรับ
มันดี ดีจังเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยตาลายอ๋อ ไม่มี โอ้สงสัยเราจะเมาแล้วสิฐานยาย เนี่ย ภาพหลอน ยาย
เอ้าเป็นอะไรไปล่ะครับ
ก็เข้าห้องน้ำหน่อยว้ายไม่เอาแล้วโอ้ยไม่เอาแล้วฉันกลับดีกว่า ขอตัวก่อนนะ
ขอโทษด้วยนะยามาโมโตะคุงลูกๆฉันคงซนกับนายมากไปหน่อยอะ
ฮาโตริคุงเคนจังขอโทษเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษขอรับ
วันนี้ก็ดึกมากแล้ว
ยามาโมโตะคุงเดี๋ยวก่อนจะขับรถกลับไหวเหรอค้างที่นี่สักคืนเถอะนะ
โอ้มันก็จริงนะงั้น รบกวนด้วยแล้วกัน
มาเลย
เด็กบ้านนี้แปลกชะมัดเลยต้องรีบขโมยฉันแล้ว เอาละนี่โอ้ นี่เพียบเลยวิดีโอตู้เย็นเอามีแต่ของธรรมดาทั้งนั้นไม่มีของราคาแพงๆเลยอ๋อนี่ อ๋อโอ้ จริงสิหมาเนี่ยท่าทางจะราคาสูงใช่เล่นนะเนี่ยนะ
นี่ ท่านเคนอิจิตื่นเร็วขอรับ
อ๋อ
ใส่รองเท้าเหลือเดี๋ยวโกยเอาเลย
นี่
ยายมาแล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรเนี่ยฮะ
จะมา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หยุดไม่หยุด เหนื่อยเหนื่อยโอ้ย อย่าหอบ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 เหนื่อยโอ้ย
นี่วิชาพลิกเสือ
ยาย โอ้ย
นี่แกล้งอะไรแขกเขาอีกแล้วเนี่ยฮะ
อะไรเหรอท่านพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยมือปราบผู้พิทักษ์ในการเจอมาแล้วครับฮะอุยตายแล้วเอ๊ะเจ้าหมอนี่
มีอะไรเหรอคะ
ผมเห็นรถที่จอดไว้แล้วคิดไม่ผิดจริงๆครับเป็นรถที่ขโมยมาครับ
แต่เขาเป็นเพื่อนผมนะครับคุณตำรวจ
โอ้ยคุณครับมันจะหลอกว่าเป็นเพื่อนเก่าเพื่อจะเข้าบ้านแล้วก็จะทำการยกเขาหมดบ้านเลยนะครับ
ว่าแล้วชื่อกับหน้ามันไม่คุ้นเอาซะเลยไม่เคยเห็นนี่ผมโดนหลอกนะครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ
แย่จริงเลย
แบบเนี้ยคงจะต้องให้รางวัลพวกเธอที่ช่วยจับโจรให้นะ
รางวัลเหรอขอผมด้วย
ชิชิมารุนายน่ะเมาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ
โดนลักพาตัวยังไม่รู้สึกตัวเลยสักนิดเดียวไม่สมควรได้รับรางวัลหรอก
แล้วการเจ็บใจเจ็บใจ เจ็บใจมาก